โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับที่หน้าค่ายเกมของ Cleopatra ในค่ายของ PG นะครับผม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ Ad1 อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ad1 กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะ อยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้มารีวิวเกม Cleopatra นะท่านผู้ชม ทุนอาจจะมากนิดนึงแต่ก็เจ็บๆได้อยู่นะผู้ชมโอเค มา วุฒอันนี้มันเป็นรอบแรกของการหมุนฟรีเกมนะผู้ชมแอดก็ไม่ขอไปสุดแล้วกันขอแค่ มันหมุนตัวคูณไปทีละ3ก็พอแล้ว ไม่มีเข้าเลย โอเครูปแบบแจ็ค เก็บคิวก็ได้ เก็บคิวก็ได้ อุ๊ย เอ ถ้า A ได้ยาวๆกว่านี้แบบคูณ60เนี่ย ขอหนักๆ ขอหนักๆ พอมันเป็น A แล้วขอหนักๆ ฟรีเกมเดียวขอพ้นไปเลยอะ สัก20ตัว โอ๊ย ไม่โดน รูปแบบแจ็ค โอ้ย เจมันถูกไป แต่ถ้ามันได้เยอะก็อาจจะแพง ไหลไป ขอฟรีเกมเดียว ขอฟรีเกมเดียวแบบจบๆได้ปะ ขึ้น 3,000 เนี่ย เราไม่เอาเยอะอะ ทีเดียวอะ เพราะถ้ามันแจกหนักขนาดนี้มันคูณเกือบ100เลยเนี่ย มันไม่ควรอยู่ละ โอเค โอเค วาย อุ้ย 9 ยังได้อยู่ ไปถึงคูณ64 แล้วก็ไปถึงคูณ67 คูณ70 โอเค คูณ70 โอ้โห 9 เลยไปได้คูณ70 พอดีได้ โอ้โห เบ็ด3 ได้ 1,000 เลยนะ ใครจะอยู่ อยู่ไปเลยครับ เรียบร้อยเลย มา ปัดเศษกันสักหน่อย โอ้ย ไม่เข้าอ่ะ ไหล อ่ะ อุ้ย อีกนิดเดียว 3,000 มา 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 คูณ มา คูณ คูณอีก เรียบ